สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม วันนี้กลับบ้านไวหน่อย ยังไม่ถึงหกโมงเย็นเลย ก็เห็นใน YouTube นะครับ ก็จะมีคำถามของชาวฝรั่งต่างชาติ เขามักจะตั้งคำถามในเว็บไซต์ในกระทู้ต่างๆ ว่าทำไมประเทศไทยถึงเจริญกว่าประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะลาวกัมพูชาเมียนมา คือ โดยส่วนตัวนะครับ ผมก็คิดว่าประเทศไทยไม่มีสงครามกลางเมือง ไม่เคยมีสงครามกลางเมือง เหมือนประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สาเหตุที่ประเทศไทยไม่มีสงครามกลางเมือง เพราะว่าประเทศไทยให้ความรู้สึกกับคนทุกคนทุกภาค ให้ความรู้สึกว่าเป็นคนไทย มันไม่ได้มีการกีดกันว่าคนนี้เป็นชนกลุ่มน้อยอย่างงู้นอย่างนี้ ในประเทศไทยเท่าที่ผมทราบมานะ ไม่มีคำว่าชนกลุ่มน้อยนะครับ ถึงคุณจะเป็นม้ง เป็นกะเหรี่ยง เป็นว้าเป็นอะไร ถ้าคุณมีมีบัตรประชาชนคนไทย คุณจะกลายเป็นคนไทย จะไม่มีใครไปถามว่าคุณเดิมคุณเป็นอะไรมาก่อน ฝรั่งเขาก็ผมเห็นใน YouTube นะ มีความยินดีที่ได้เป็นคนไทย ก็เอาพูดตรงๆนะครับว่าสาเหตุที่ประเทศไทยเจริญกว่าประเทศเพื่อนบ้านรอบข้างก็เพราะว่าไม่มีสงครามกลางเมืองนะครับ ผมก็อยากจะส่งสารไปถึงเพื่อนบ้านนะครับว่าน่าจะหันมาให้ความร่วมมือกันและกันคนที่มีอำนาจทุกวันนี้ก็ขอให้ลงจากอำนาจแล้วก็ให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ผมยินดีนะครับที่นายกแพทองธารไปเยือนประเทศกัมพูชา จะได้เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ